สวัสดีครับ ปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ เราอยู่ที่ตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินที่ตั้งอยู่บนเนินนะครับ แล้วก็เทควิวเขายายเที่ยงนะครับ ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม แปลงนะครับ แปลงแรกเนื้อที่ สามสิบหก ไร่ อีกแปลงหนึ่งเนื้อที่ สี่สิบหก นะครับ แล้วก็แปลงสุดท้ายเนี่ยเนื้อที่ หกสิบสี่ ไร่นะครับ แบ่ง สามารถที่จะซื้อ แบ่งแปลงได้ หรือสามารถที่ยกทั้ง สาม แปลงได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ตัวที่ดินเองเนี่ยเขาตั้งอยู่ บนเนินเขานะครับ แล้วก็ วิวที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นวิวเขายายเที่ยง วิวเขาภูหลวงนะครับ ตัวที่ดินมีทั้งหมด สาม แปลง เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ ราคาที่เปิดไว้เนี่ยอยู่ที่ไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ อีกแปลงหนึ่ง ซึ่งตัวที่ดินเนี่ยเราสามารถที่จะมองเรื่องโครงการมองเรื่องฟาร์มนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้หมดนะครับ ข้อดีของที่ดินนะครับ ก็คือตัวที่ดินเนี่ยเขาตั้งอยู่บนเนินนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเทควิวเขายายเที่ยง เขาภูหลวงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็เป็นที่ดินที่ราคายังไม่ได้สูงมากนะครับ สามารถที่จะจับต้องได้ นะครับ มองเรื่องการเก็งกำไรนะครับ มองเรื่องการพัฒนาเป็น บ้านพักนะครับ เป็นบ้านหมู่บ้านจัดสรรก็ยังได้อยู่นะครับ ส่วนเขาก็มีข้อด้อยนะครับ ในเรื่องของถนนที่เข้าแปลงยังต้องได้รับการพัฒนานะครับ ไฟฟ้าเราต้องขยายเข้านะครับ ระยะทาง จากตัวถนนลาดยางวิ่งเข้าไปหาแปลงระยะคร่าวๆนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตร ซึ่งจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวถนนเอง ในเรื่องของ ไฟฟ้าเองนะครับ เราต้องมีงบเผื่อเข้ามาพัฒนาด้วยนะครับ วิวค่อนข้างดีนะครับ เทควิว ถ้าเรา สร้างบ้าน ก็จะสามารถเทควิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็น โซนที่ได้รับความนิยมนะครับ ปัจจุบันก็ มี กลุ่ม developer นะครับต่างๆเข้ามาจับจองโซนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง ที่ดินโซนนี้ก็เริ่มขยับราคามานะครับ อยู่ประมาณสักล้านต้นๆนะครับ ไปจนถึงสองล้านกลางๆนะครับ ก็แล้วแต่แปลงแล้วแต่โซนนะครับ ซึ่งแปลงนี้เองก็อยู่ในราคาต่ำล้านนะครับ ซึ่งก็ยัง เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้อยู่นะครับ มีด้วยกันสามแปลงนะครับ แปลงหนึ่ง สามสิบหก ไร่ สี่สิบหก ไร่ แล้วก็ หกสิบสี่ ไร่นะครับ สามารถที่จะ ซื้อแยกหรือซื้อยกได้นะครับ ตัวที่ดินเองเนี่ยห่างจากตัวถนน มิตรภาพนะครับประมาณสักสามสิบกว่ากิโลนะครับเราสามารถใช้เส้นทางถนนเส้น สองสองสามห้านะครับวิ่งตรงอย่างเดียวจนถึงเทศบาลตำบลคลองม่วงนะครับจากจุดเทศบาลคลองม่วงเนี่ยวิ่งเข้าหาแปลงก็น่าอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลนะครับ เราทำการ clearing ไประดับหนึ่งแล้วนะครับก็มีการปรับมีการ เคลียร์พื้นที่ให้ดูสะอาดสะอ้านนะครับก็เป็นแปลง สามสิบหกไร่นะครับที่กำลัง clearing อยู่นะครับก็ ทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหลัก อยากจะลงพื้นที่ชมแปลงชมที่ดินนะครับก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามาได้นะครับ ตัวที่ดินเนี่ยเขาตั้งอยู่บนเนินทั้งสามแปลงนะครับส่วน แปลงสามสิบหกไร่สี่สิบหกไร่เนี่ยอยู่ติดกันนะครับซึ่งก็สามารถที่จะใช้ใช้เส้นทางเดียวกันเข้ามาหาแปลงได้ นะครับส่วนแปลงหกสิบสี่ไร่เนี่ยตัวที่ดินเองเขาติดถนน ลาดยางนะครับประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เมตรแล้วก็มีจุดที่สามารถเชื่อมกับแปลงสามสิบหกไร่สี่สิบหกไร่ได้ครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามองเรื่องโครงการเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อยกทั้งสามแปลงได้เช่นกันนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเข้ามาดูพื้นที่เข้ามาชมพื้นที่มาดูข้อดีมาดูข้อด้อยนะครับ ของแต่ละแปลงว่าเป็นยังไงนะครับสามารถติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามาได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับเรายินดีที่จะพาชมพาทัวร์นะครับที่ดินในโซนเขาใหญ่นะครับผม ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดแปลงใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในโอกาสถัดไป อี พี นี้ขออนุญาตจบเท่านี้นะครับไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ